คือนอกจากการกินที่ดีที่ว่าสำคัญแล้วเนี่ย การนอนที่ดีก็สำคัญเช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราอยู่กับ Soundcore Sleep A ยี่สิบ ตัวนี้ Design for Sleep เป็นหูฟังสำหรับการนอนโดยเฉพาะ คลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้มีข้อมูลทางเทคนิคจ๋าๆ แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังว่านอกจากมันจะทำให้ชีวิตพี่ง่ายขึ้นยังไง และซื้อยังไงให้ถูกนะครับไป คือนอกจากการกินที่ดีที่ว่าสำคัญแล้วเนี่ย การนอนที่ดีก็สำคัญเช่นกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะประสบปัญหากับการนอนยาก โดยเฉพาะคนที่อยู่หอหรืออยู่คอนโดเนี่ย ห้องมันติดกัน ผนังมันบาง มันอาจจะทำให้เสียงจากห้องด้านข้างมารบกวนนะครับ หูฟังตัวนี้ก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการลดเสียงรบกวนตรงนั้นได้นะครับทำให้การนอนเราดีมากขึ้น นอกจากจะช่วยในการนอนแล้วเนี่ย ยังช่วยในการลดเสียงรบกวนขณะที่เราเดินทาง หรือว่าโดยเฉพาะสาย biker ที่มอเตอร์ไซค์ท่อดัง ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ยออกแบบมาให้กระชับแนบสนิทไปกับหู ไม่ทำให้เกิดอาการเจ็บแน่นอน ผมเชื่อว่าหูฟังตัวนี้จะเปลี่ยนประสบการณ์การนอนและการเดินทางของคุณไปตลอดกาลเลย เดี๋ยวมาดูที่ภายนอกนะครับมาตัวนี้จะเป็นเคสชาร์จ ขนาดก็พอดีมือนะครับมาเวลาใช้งานก็เปิดตรงนี้ปุ๊บมาเปิดออกมาก็จะเจอหูฟังนะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะเดี๋ยวพลาสติกตรงนี้ก็ต้องแกะออกนะ remove before use นะครับ ก็คือแกะก่อนใช้งานนะ ตัวนี้ก็จะบอกซ้ายแล้วก็บอกขวา เดี๋ยวผมพามาดูภายในกล่องที่ด้านในเขาก็จะมี use guide นะครับ ก็คือวิธีแนะนำการใช้งานก็ด้านล่างสุด นอกจากหูฟังเขาจะเป็นพระเอกแล้วเนี่ย ในส่วนของพระรองเขาก็คือชุดนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย ear wing แล้วก็ ear tip นะครับ ear wing ก็คือตัวที่สวมเข้ากับร่องใบหูของเรานะ ส่วนเว้าส่วนโค้งของใบหูของเราเนี่ย แล้วก็ ear tip นี่ก็คือที่สอดเข้าไปในรูหู จะมีให้เลือก หก ชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ ear wing ก็จะมี สาม ชุด รวมกับที่อยู่ตรงหูฟังนะ วิธีการใส่เขาก็จะแจ้งไว้ที่ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นซิลิโคน วัสดุเขาก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน แล้วก็ด้านในเขาก็จะมีที่ชาร์จแถมมาให้ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบบ Type C ฟีเจอร์ของ เอ ยี่สิบ เนี่ยจะใช้ระบบบล็อกเสียงรบกวนด้วยระบบ Passive Noise Cancelling นะจริงๆ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกการใช้งานในแอป หรือว่าการตกแต่งเสียงอะไรเนี่ย ก็ช่องอื่นก็น่าจะทำรีวิวไปเยอะแล้ว แต่ว่าที่ผมชอบส่วนตัวเนี่ยคือมันสามารถดูผ่านแอปได้นะครับว่าการนอนของเราเนี่ยได้กี่คะแนน หลับลึกหลับตื้น หรือว่าช่วยเตือนเวลาเข้านอน ช่วยเตือนเวลาตื่นนอนสำหรับตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ เสถียรรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดพลังงานมากๆ แบตเตอรี่เขาชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยหูฟังจะอยู่ได้ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวเคสเขาจะอยู่ได้ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงนะ สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยหูฟัง Sleep A ยี่สิบ เนี่ยเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ หรือว่า สภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยมีเสียงรบกวน หรือว่าคนที่กำลังเดินทาง คนที่ต้องใช้สมาธิในการทำงานหรือว่าการอ่านหนังสือเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ยออกแบบมาบางเบา ตัวที่สัมผัสส่วนใหญ่เนี่ยเป็นซิลิโคนแล้วก็มีน้ำหนักน่าจะประมาณ ศูนย์จุดสาม กรัมนะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าในเรื่องของการนอนเนี่ยตัวนี้คืออย่างที่บอกว่ามันแนบสนิทไปกับหูของเราอ่ะมันเลยทำให้เวลาเรานอนตะแคงหรือว่านอนพลิกตัวอะไรเงี้ยแทบที่จะไม่รู้สึกเลย พอมันแนบสนิทไปแล้วเนี่ยเทคโนโลยี Masking Noise อะไรเงี้ยที่ลดเสียงรบกวนอะไรพวกเนี้ยคือเทคโนโลยีเขามีใส่มาจัดเต็มมากจริงๆนะเป็นหูฟังที่มีฟีเจอร์เยอะสุดๆ ข้อสังเกตนะครับก็คือตัวนี้เป็นหูฟังที่ใช้ฟังอย่างเดียวนะไม่ได้มีไมโครโฟนนะครับก็คือฟังเพลงได้แต่ก็ไม่ได้รีเลิศเลอสมมุติว่าราคาป้าย ห้าพัน เนี่ยอ่ะพี่ไปซื้อหูฟัง ห้าพัน เท่ากันแน่นอนคุณภาพเสียงที่พี่ได้มันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าพี่พกตัวนี้ไปอ่ะพี่ตัดเสียงรบกวนได้แล้วหนึ่ง สอง ตัวเนี้ยมันฟังเพลงมันดูหนังอะไรได้แต่ถ้าคนที่ชอบแบบฟังหนักๆฟังเบสแน่นๆฟังเสียงกลางเสียงแหลมแยกโซนประสาทหรือว่าแบบเสียงรอบทิศ surround อะไรเงี้ยอาจจะทำได้ไม่ดีนะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสองข้อที่ควรสังเกตก็คือตัวนี้ไม่มีไมโครโฟนแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่เอาไปใช้ในเรื่องของการสันทนาการนะครับตัวนี้จะไม่เหมาะนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหูฟังในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนแล้วก็ช่วยในเรื่องการนอนโดยรวมของหูฟังก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ detail โดยละเอียดข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยก็มีหลายเจ้าลงไปแล้วแหละผมก็เอามาสรุปให้คนทั่วไปฟังแบบเร็วๆนะครับแล้วก็ราคาในแอปส้มที่มอเนี่ยเขาลดเหลืออยู่ประมาณ สามพัน กลางๆนะครับแล้วก็ถ้ารอช่วงแบบแปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้าหรือว่าวันที่สิบห้าหรือว่าวันที่ยี่สิบห้าอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมีโค้ดส่วนลดที่มากกว่าช่วงเวลาปกติหน่อยตัวนี้ผมได้มาประมาณสองใบเทากว่าๆท่านใดที่ไม่ได้รีบใช้งานมากเนี่ยรอช่วงนี้หน่อยก็ได้นะครับสำหรับพิกัดเนี่ยผมจะแปะตะกร้าไว้ให้นะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ไปตามกันได้นะครับที่พิกัดด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Soundcore Sleep A ยี่สิบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาหูฟังที่ช่วยในการนอนหรือว่าช่วยตัดเสียงรบกวนเนี่ยตัวนี้ผมเชียร์สุดสุดสุดตัวขาดใจเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวสินค้าดีๆเจ๋งๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปนอนสบายๆกับ Soundcore Sleep A ยี่สิบ ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย